สี่ต่อสี่ Family Game เสาร์นี้ พบการแข่งขันที่ทำให้คุณยิ้มไม่ยอมหุบ ทีมแรก สี่เพื่อนซี้ดีกรีเป็นแชมป์สี่สมัย คุณสัน คุณต้อม คุณนนท์และคุณปู ทีม พี เอ มสยาม ทีมที่สอง สี่แม่ลูกที่รักกันกลมเกลียว คุณหญิง คุณหน่อง คุณจำรูนและคุณติ๋ม ครอบครัวแนนหนู ทั้งสองจะมาพบกันในรายการที่แสนอบอุ่นสำหรับทุกคนในครอบครัว สี่ต่อสี่ Family Game โห เชิญพบกับคุณกนิษฐ์สารสิน
สวัสดีครับและนี่คือสี่ต่อสี่ Family Game เกมโชว์สำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเล่านิทานเด็กกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้เด็กเขาเล่านิทานกระจุ้มกระจิ้มน่ารักกันดีมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับวันก่อนครับลูกเพื่อนผมครับ วันนี้ส่งลูกมาฮะก็มาเล่านิทานให้ฟังนะว่า มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับมีสัตว์อยู่สามตัวอาศัยอยู่ด้วยกันก็มีแมงมุมมีมดมีกิ้งกือนะครับก็อยู่ด้วยกันในบ้าน พอถึงเวลาอาหารก็ต้องมีตัวหนึ่งครับต้องออกไปหาอาหารก็จับฉลากกันครับและผู้โชคดีก็คือกิ้งกือครับ นะฮะ ก็จัดการเลยครับกิ้งกือออกมาไปหาอาหารนะก็เปิดประตูครับแล้วก็ส่งกิ้งกือกิ้งกือรีบไปนะแล้วรีบกลับมาด้วยเพราะว่าหิวแล้วพอกิ้งกือออกไปก็ bye bye ปิดประตูอ่าแล้วก็มานั่งคอยกันในบ้านนะครับมดกับแมงมุมนะครับนั่งคอยกัน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปสองชั่วโมงผ่านไปสามชั่วโมงผ่านไปเอ๊ะทำไมกิ้งกือยังไม่กลับมานะ เอ๊ะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะชักเป็นห่วงเพื่อนครับมาเปิดประตูดูครับ อ่ากิ้งกืออยู่ในบ้านเฮ้กิ้งกือมาแล้วกิ้งกืออาหารอยู่ไหนล่ะ เออเรายังไม่ได้ไปเลย อ่ะทำไมอ่ะ ยังผูกเชือกรองเท้าไม่เสร็จเลย แล้ววันนี้ครับเรามีแชมป์อยู่นะครับสี่สมัยวันนี้มาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ พี เอ มสยามครับ และผู้ท้าชิงครับแนนหนูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงคุณหน่องคุณจำรูนและคุณติ๋มนะครับและทีมนี้ก็เป็น
ค่ะ
ญาติพี่น้องกัน
ค่ะ
นะครับใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างครับ
อันนี้ลูกสาวสองคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้แม่แต่แม่พี่น้องกัน
อืม
ค่ะ
ก็ดูเหมือนอายุพอๆกันเลยหมดเลยฮะ
ค่ะ จะห้าสิบแล้วนะคะ
ปกติก็เหมือน
โอ้โหเหรอฮะ
ปกติก็เหมือนเพื่อนกันนะคะ
อ๋อเป็นเหมือนเพื่อนกันนะครับ
ค่ะ
ลูกเหมือนเพื่อนค่ะเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนค่ะ
เหรอฮะแล้วมาวันนี้นี่ใครเป็นตัวตั้งตัวตีมามากรุงเทพ
ลูกสาวคนโตค่ะ
เนี่ยค่ะ
หญิงนี่แหละครับทำไมถึงถึงมาแล้วฮะ
ค่ะ ก็เคยไปเล่นรายการเกมโชว์ได้เงินเยอะดีอะค่ะ
เออ
ค่ะ
อ๋อพอไปรายการอื่น
มามารายการนี้ก็เลยขนครอบครัวมาเพื่อจะมาเอาเงินแสน
เออ
แล้วก็
เออน่าเออแล้วไง
ก็จะเอาส่วนแบ่งนี้ไปให้ภาคใต้เลยค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะเอาเงินแสนเนี่ย ไปช่วยชาวใต้ส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
อืม
พี่น้องชาวใต้ช่วยเอาใจช่วยนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
เล่นเกม ถ้าชนะก็ได้เงินแล้วบริจาคได้บุญอีก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
โอ้โหหลายต่อจังเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับขอเชิญครับคุณหญิงกับคุณสันเลยครับ
ค่ะ
สองร้อยคะแนนนะครับทีมไหนถึงก่อนนะครับเข้าไปชิง หนึ่งแสน บาทจากนมผงดูเม็กซ์ วันพลัส และ ทรี พลัส นะครับและคำถามในรอบนี้สนับสนุนโดยวัสลีโลชั่นผสมโปรตีนนมถั่วเหลืองครับ เจ็ดคำตอบจากหนึ่งร้อยคนคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ พูดถึงจังหวัดสระบุรี จะนึกถึงอะไร หญิงครับ
กะหรี่ปั๊บค่ะ
กะหรี่ปั๊บครับ
นี่ นี่
โอ้สูงสุดเลยจะเล่นเองหรือจะโยน
เล่นเองเล่นเอง
เล่นเองอ่ะเชิญครับที่ครับมา เล่นเองห้ามปรึกษากันนะครับอ่าแหมสระบุรีไปกันบ้างไหมนี่อยู่อยู่ที่ไหนกันอยู่กรุงเทพ
เพิ่งไปมาไปมาค่ะ
ค่ะเพิ่งไป
อยู่กรุงเทพกันใช่ไหมครับอ่ามาคุณหน่องมาพูดถึงจังหวัดสระบุรีจะนึกถึงอะไร
ใช่ค่ะ
ทุ่งทานตะวันค่ะ
ทุ่งทานตะวันไปมาด้วยหรือเปล่าฮะ
ไปมาแล้วค่ะ
ไปมาด้วยเขาเข้าไปแล้วไปถ่ายรูปได้ด้วยนะใช่ไหมฮะทุ่งทานตะวันครับ อ่าคุณจำรูนแล้วครับ
สระบุรีคิดถึงพระพุทธบาท
พระพุทธบาทนะครับไปถึงก็ไปพระพุทธบาทสระบุรี
ค่ะ ค่ะค่ะต้องไปนมัสการ
นะครับ อ่าพระพุทธบาทครับ มา เอแล้วคุณแม่ติ๋มจะจำได้ไหมเนี่ย
เขื่อนป่าสักค่ะ
โอ้ เขื่อนป่าสักอยู่ใกล้ๆทุ่งทานตะวันใช่ไหมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีไหมครับ
มีค่ะ
ไม่มีอ่าคุณหญิงใหม่นะพูดถึงจังหวัดสระบุรีจะนึกถึงอะไร
นึกถึง ภาคอีสาน ทางไปภาคอีสาน
อ่านึกถึงทางไปภาคอีสานเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทางไปภาคอีสานครับ ไม่มีปรึกษากันเลยครับ คุณน้อง
นึกถึงเพลงค่ะ
เพลงเพลงอะไรฮะ
สระบุรีแล้วเลี้ยวขวา
อะไรนะเพลงอะไรสระบุรีเลี้ยวขวาแล้วไง
ไปจนถึงโคราช
ได้แค่นี้
เออนึกแปลกนึกถึงเพลงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาอ๋อนี่จะไปโคราชแล้ว
ไป ใช่
อ๋อ
วนเวียนอยู่แถวอีสาน
ถ้ามียังเล่นต่อนะ
ค่ะ
นึกถึงเพลงครับมีไหมครับ
เม
ไม่มีครับอ้าว ห้าสิบคะแนนนี้จะขโมยมาได้หรือเปล่านะครับ พูดถึงจังหวัดสระบุรีจะนึกถึงอะไร
ฟาร์มนมค่ะ
ฟาร์มนมครับ ฟาร์มนมครับ
คุณสันจะฟังนี้หรือคิดเองก็ได้ครับจะตอบว่า
ฟาร์มนมค่ะ
ฟาร์มนมนะครับ
ค่ะ
ถ้าฟาร์มนมมีนี่ห้าสิบเจ็ดคะแนนเราจะได้มา ห้าสิบเจ็ดนี้จะอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้
ฟาร์มนมครับ นมนั่นแหละครับ ไปดูเฉลยครับสองอะไรครับ น้ำตกครับ ห้าแล้วครับ มวกเหล็กนะก็ต้องผ่านมวกเหล็กก่อนนะครับเจ็ดแล้วครับ หินกองครับ ตกลงอพอร้องเพลงเสร็จแล้วเราไปถึงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
โคราชแล้ว
ถึงโคราชไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ครับห้าสิบเจ็ดศูนย์พบกันในรอบสองครับ
เฉลยคำตอบเกม เอส เอ็มเอสกับสี่ต่อสี่สัปดาห์ที่แล้ว
วันนี้ครับอีเอมอสยาม วันนี้มาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าได้แชมป์ก็เป็นแชมป์ครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่จะฝ่าฟันมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับโอ้โหเฉียดแสนมาทุกครั้งเลย
ใช่
ค่ะ
จนครั้งสุดท้ายครั้งที่แล้วเนี่ยได้แสนจนสำเร็จนะครับตอนนี้ก็โอ้โหหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ เงินนี้จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
ก็นอกจากจะเอาไปทำละครเวทีตามที่วางแผนไว้ตอนแรก ก็จะเอาไปให้น้องๆทำกิจกรรมปีหน้าค่ะ
ครับ
เพื่อสานต่อชมรมไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้โห อันนี้ชมรมชื่อว่าชมรม
ศิลปะการแสดงค่ะ
ศิลปะการแสดง การแสดงครับ
โอ้โหน้องๆได้ยินแบบนี้เนี่ยทุกคนสมัครมาชมรมนี้หมดเลย
<laughs> ถูกต้องครับ
ค่ะ
บอกพี่ปูพื้นไว้ดี น้องขออยู่ด้วย
ค่ะดีค่ะ
ใช่ครับดีครับ
นะครับดีครับก็เราก็ส่งเสริมเด็กๆนะ
ค่ะ
นะครับมาต่อเลยดีกว่านะครับขอเชิญคุณต้อมครับกับคุณหน่องเลยครับ คำถามในรอบนี้สนับสนุนโดย Mobile Life ครับ หกคำตอบจากหนึ่งร้อยคนคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ อะไรที่จะขายเป็นมัดมัด คุณต้อมครับ
เกลือครับ
เกลือครับ ไม่มีครับคุณหน่องครับ
ข้าวต้มมัดค่ะ
ข้าวต้มมัดครับ ข้าวต้มมัดครับสูงสุดเลยจะเล่นเองหรือจะโยน เอาเชิญต้อมกันที่ครับไป เล่นเองครับปรึกษากันนะครับมาในช่วงคำถามอีกครั้งนะครับ อะไรที่จะขายเป็นมัดมัด
ปลา ปลา
ปลา ปลาขายเป็นมัดเลยนะหิ้วง่ายดีโอ้นี่ขอตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยอ่ะได้กี่ตัวยี่สิบตัวเดี๋ยวจะมัดให้ ปลาครับ ไม่มีครับ แม่ติ๋มแล้วครับ
ขนมจากค่ะ
ใช่
ตกลงเมื่อไหร่จะได้เจอกันก็จากกันอยู่งั้นนะ
เจอค่ะเดี๋ยวจากแล้วก็มาเจอกัน
เออ ขนมจากครับ
ค่ะ
มีไหมครับ อ่า คุณหญิงตัวอีกครั้งนะอะไรที่ขายเป็นมัดมัด
ถั่วและค่ะ
ถั่วและและอะไรอ่ะ
เธอและฉัน ว่า
ว่าไปนู่นว่าไปนู่น
ก็จากแล้วก็เธอและฉันก็มาพบกันก็ถั่วและ
ต้องใช้
เธอและฉันถั่วและ
ต้องต้องใช้อ๋อเธอและฉันจะมานั่งกินถั่วแล้ว
อุ้ม ได้แล้ว
ถั่วแระครับมีไหมครับ ไม่มีปรึกษากันเลยครับ อ่าน้องครับอะไรดี
ผักค่ะ
ผัก เอ๊ะผักเขาไม่ได้ไปขายเป็นเข่งเหรอ
ขายเป็นมัดก็มี
เอ อ ผักครับ อ้าว เข้าใกล้ความจริงแล้วอีกสามข้อในคะแนนรอบนี้หมดนะครับคุณจำรูนครับ
อืมผลไม้ค่ะ
ผลไม้ครับเมื่อกี้ปลาตัวนี้มาผลไม้แล้วนะ ถ้าผลไม้มียังเล่นต่อนะครับ ผลไม้ครับ ไม่มีครับ หกสิบคะแนนจะมอยไปได้หรือเปล่านะครับเจมอสยาม อะไรที่จะขายเป็นมัดๆครับ
แหนมค่ะ
ไส้อั่วครับแหนมครับ
คุณสันจะฟังนี้หรือคิดเองก็ได้จะตอบว่า
แหนมค่ะ
แหนม
แน่นอน
ถ้าแหนมมีเป็นไงครับหกสิบสี่คะแนนเราจะได้มาครับ
มานี่มานี่มานี่
ค่ะ
หกสิบสี่คะแนนนี้จะอยู่ตรงไหนครับ แหนมครับ อ้าว ได้คะแนนมาอีกแล้วไปดูเฉลยครับดูเฉลยอีกสองข้ออะไรครับสามครับ เชือกโอ้เชือกไขมัดครับห้าแล้วครับ หมูยอโอ้ เอ๊ะผมข้องใจจริงจำรูนแล้วผลไม้อะไรมันขายเป็นมัดเหรอ จะได้ซื้อบ้างได้หิ้วง่ายๆผลไม้และปลาตกลงปลามีไหม
มันนึกไม่ออก
ปลาแห้งไง
ไม่ก็เห็นมันทำเป็นพวงๆมัดๆรวมกัน
อ๋อเป็นปูอ๋อนั่นปลาแห้งใช่ไหม
อ่า
คนอาจจะนึกไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะ
คนก็คงไม่นึกถึงปลาสดนะฮะ
ค่ะ
โอ้มันคงดิ้นกันน่าดูนะจับมามัดไว้เนี่ย แต่ตอนนี้นะครับ เราเนี่ยได้เล่น สองครั้งสองคราเขาขโมยคะแนนไปหมดเลย
ค่ะ
ครั้งต่อไปนี้เราต้องเล่นหรือว่าไงก็ได้ทำคะแนนให้ได้แล้วกันเพราะรอบตอนนี้คูณสองเรายังมีโอกาส ที่จะพลิกเกมได้นะครับขอเชิญคุณจำรูนครับกับคุณนนท์ครับ คำถามในรอบนี้สนับสนุนโดยโมเดสใหม่ครับ ห้าคำตอบจากหนึ่งร้อยคนคิดว่าคนตอบอะไรมากที่สุดกับคำถามนี้ ถ้าลืมทำอะไรทิ้งไว้ อาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้ คุณนนท์ครับ
เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ครับ
เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ครับ สูงสุดเลยจะเล่นเองหรือจะโยน
นั่นเองครับ
เล่นเองเชิญคุณจำรูนกับที่ครับ ทำไมขโมยเข้ามาสองทีรู้สึกละอายใจครั้งนี้ต้องเล่นเองบ้าง
นั่นเองบ้างครับ
อ่าดูครับคุณปูครับ ถ้าลืมทำอะไรทิ้งไว้เนี่ยอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้
เผาขยะเยอะๆอะค่ะ
อืม ลืมเผาไว้แล้วเป็นไงครับขยะหมดเลย
มันลามไปหมดเลยค่ะ
เออเหรอโอ้ลืมเผาขยะเนี่ยนะ
ค่ะ
เผาขยะครับ
มี
อืมสันครับถ้าลืมทำอะไรทิ้งไว้อาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้
จุดบุหรี่ทิ้งไว้ค่ะ
จุดทิ้งไว้แล้วเผื่อมันหล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จุดบุหรี่ทิ้งไว้ครับมีไหมครับ
แม่
อ้าว ต้อมล่ะครับ
อันนี้จุดบุหรี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องไหว้พระครับเพราะฉะนั้นเราต้องจุดธูปหรือเทียนทิ้งไว้ ไฟจะไหม้บ้าน
โอ้นี่นี่จุดบุหรี่แล้วนี่จะมาจุดธูปบ้างแล้ว
จุดธูปบ้าง
นะครับจุดธูปครับ
เม
อ้าว อีกสองข้อทำได้นี่ได้คะแนนหมดเป็นแชมป์ต่อสมัยสุดท้ายครับคุณนนท์ครับ
ก็เวลายุงกัดแล้วก็จะจุดยากันยุงครับ แล้วลืมปิดไว้
เมื่อกี้ทำบุญตอนนี้ทำบาป
อันนี้ยุงกัด
ไล่ยุง
ใช่ครับ
จุดยากันยุง
ยากันยุง
จุดยากันยุงครับ อ้าวตอนนี้ปูเริ่มก้มหน้าแล้วว่าทำไมภาระมาอยู่ที่ปูนะคะ ปูถ้าตอบได้ข้อนี้ ได้คะแนนมาทั้งหมดเป็นแชมป์สมัยสุดท้ายเลยครับ จะตอบว่า โอ้ ยอดมากปรึกษากันเลยครับโอ้โหเมื่อกี้ปูตอบได้ดีมากนะ อ่าครับสันครับจะตอบว่า
เปิดเตารีดทิ้งไว้ค่ะ
เปิดเตารีดทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อมีนี่คะแนนในรอบนี้เราได้มาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อไม่มีนะครับ เนี่ยหนูมีสิทธิ์ขโมยถ้าขโมยได้นี่เล่นต่ออีกข้อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราจะได้ คะแนนมาทั้งหมดแล้วเป็นแชมป์ไปเลยหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เปิดเตารีดทิ้งไว้ครับ มีไหมครับ อ้าวก็เสียบปลั๊กทิ้งไว้นั่นแหละครับ และแล้วพีเอ็มอแสงก็ได้เป็น แชมป์สมัยสุดท้ายนะครับ ก็เปิดเตารีดก็ต้องเสียบปลั๊กเหมือนกันนั่นแหละครับโอ้โห เป็นไงครับเน้นหนูเราเมื่อกี้มีปรึกษาอะไรกันบ้าง
ก็อันเนี้ยแหละค่ะ เสียบปลั๊กเตารีดทิ้งไว้
เสียบปลั๊กไว้นะโอ้โหน่าเสียดายพอมีโอกาสขโมยไม่ได้
ค่ะ
พอได้เล่นเขาดันขโมย
ค่ะ
เป็นไงฮะได้คะแนน ศูนย์เลยวันนี้ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยวันนี้เราได้มาสนุกกันนะครับ
ค่ะ
แต่ จะบริจาคเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเล่นเกมแล้วบริจาคนะเราบริจาคด้วยใจแรงใจแรงกายก็ได้
ก็คือก่อนหน้านี้ก็บริจาคไปบ้างแล้วค่ะ
นะครับดีครับเราพี่น้องคนไทยนะครับช่วยกันนะฮะก็ต้องขอบคุณครับเน้นหนูครับสวัสดีครับ สองท่านครับ และวันนี้ครับ พี เอ มอสยาม อยู่เป็นแชมป์สมัยสุดท้ายนะครับเราจะดูว่าจะชิงอีก หนึ่งแสนจากนมผงดูเม็กซ์วันพลัสและทรีพลัสได้หรือเปล่าเดี๋ยวพบกันครับ
ในช่วงต่อไปจะเป็นครั้งที่ ห้า ของทีม พี เอ มอสยาม ที่สามารถผ่านเข้ามาในรอบโบนัส ซึ่งตอนนี้มีอยู่แล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
วัน plus และ ทรี plus นะครับ พี เอ มอสยามจะชิงมาได้หรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับคุณต้อมและคุณสันต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้เป็น หนึ่งแสนบาทสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราเป็นแชมป์มาถึงห้าสมัยแล้ว
ครับ
ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สิบห้าวินาทีครับ เวลาจะเริ่มจับ หลังจากที่มาถามแรกจบนะครับ ของสิ่งใดถ้าฝืดจะทำให้ลำบากในการใช้
ประตูครับ
บอกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าวง
วงสดาครับ
ห้องใดในบ้านที่มักมีนาฬิกาติดตั้งอยู่
ห้องนอนฮะ
ดาราชายคนใดเคยถ่ายแบบเซ็กซี่
นิกกี้ฮะ
เด็กทารกใช้ผ้าอ้อมวันละกี่ผืน
เจ็ดผืนฮะ
อ่ามาดูกัน ที่ตอบได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ของสิ่งใดถ้าฝืดจะทำให้ลำบากในการใช้คุณต้อมบอกว่า ประตูผลสำรวจบอกว่า ยี่สิบห้าครับ บอกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าวงคุณต้อมบอกว่า วงสดา ผลสำรวจบอกว่า ห้องใดในบ้านที่มักมีนาฬิกาติดตั้งอยู่คุณต้อมบอกว่า ห้องนอนผลสำรวจบอกว่า สามสิบเจ็ดครับ เป็นหกสิบสอง ดาราชายคนใดเคยถ่ายแบบเซ็กซี่คุณต้อมบอกว่า นิกกี้ผลสำรวจบอกว่า สี่สิบหก เป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับ เด็กทารกใช้ผ้าอ้อมวันละกี่ผืนคุณต้อมบอกว่าข้อนี้ไม่ทันนะครับก็ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดคะแนนครับเชิญกลับที่ครับ เคลียร์บอร์ดขอเชิญคุณสันแล้วครับ เมื่อสักครู่นะครับคุณต้อมทำคะแนนไปหนึ่งร้อยแปดคะแนน
โอ้
เหลืออีกเก้าสิบสองคะแนนนะครับให้คุณสันทำนะคุณสันอย่าลืมนะว่าถ้าเผื่อไปตอบซ้ำที่คุณต้อมตอบมีเสียง ผมบอกว่าซ้ำแล้วตอบใหม่นะครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ยี่สิบวินาทีครับ เวลาจะเริ่มจับ หลังจากที่ผมอ่านถามแรกจบนะครับ ของสิ่งใดถ้าฝืดจะทำให้ลำบากในการใช้
ลูกโซ่ค่ะ
บอกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าวง
วงแหวนค่ะ
ห้องใดในบ้านที่มักมีนาฬิกาติดตั้งอยู่
ห้องนอนค่ะ
ซ้ำครับ
ห้องรับแขกค่ะ
ดาราชายคนใดเคยถ่ายแบบเซ็กซี่
ข้ามค่ะ
เด็กทารกใช้ผ้าอ้อมวันละกี่ผืน
ห้าผืนค่ะ
ดาราชายคนใดเคยถ่ายแบบเซ็กซี่
นิกกี้ค่ะ
ซ้ำครับ
เอ่อ อ้าย
มาดูกันเก้าสิบสองคะแนนนี้จะทำถึงหรือเปล่านะครับ ของสิ่งใดถ้าฝืดจะทำให้ลำบากในการใช้คุณสันบอกว่า ลูกโซ่ ผลสำรวจบอกว่า
วะ
ศูนย์ สองอันดับแรกนะครับประตูกับจักรยาน
อ๋อลูกโซ่จักรยาน
อ่านี่มันอยู่ในจักรยานนะครับ
อ๋อค่ะ
บอกคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าวงคุณสันบอกว่า วงแหวนผลสำรวจบอกว่า
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ สองอันดับแรกวงกลมกับวงแหวนครับ คุณต้อมก็บอกว่าวงสดา
มาจากไหน
ยังหาที่มาอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่สามข้อกับหกสิบห้าคะแนนนะครับ ห้องใดในบ้านที่มักมีนาฬิกาติดตั้งอยู่คุณสันบอกว่า ห้องรับแขก และผลสำรวจบอกว่า เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับสองอันดับแรกครับห้องรับแขกกับห้องนอนครับ สองข้อกับสิบห้าคะแนนนะครับ ดาราชายคนใดเคยถ่ายแบบเซ็กซี่คุณสันบอกว่า อันนี้ตอบซ้ำแล้วนึกไม่ออกนะครับไม่ทันนะครับสองอันดับแรกนิกกี้กับคุณเล็กไอศูนย์นะครับ
ก็เลยไม่ทันค่ะ อ๋อ
ตอนนี้นะครับหนึ่งข้อกับสิบห้าคะแนนนะครับเด็กทารกใช้ผ้าอ้อมวันละกี่ผืนคุณสันบอกว่า ห้าผืนครับ เนื่องจากตอนนี้เหลือเพียงสิบห้าคะแนนและในวันนี้ครับเป็น หนึ่งแสนบาทสุดท้ายด้วยมาช่วยกันตรงนี้ดีกว่ามา ดูซิว่าวันๆเนี่ยเด็กทารกจะใช้ผ้าอ้อมวันละกี่ผืนนะครับ ถ้าห้าผืนถึงสิบห้าคะแนน
ค่ะ
หนึ่งแสนบาทสุดท้ายรับไป
ค่ะ
นะครับ หนึ่งแสนบาทสุดท้ายนี้จะตกเป็นของเราหรือเปล่านะครับ และผลสำรวจ บอกว่า สิบสาม เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดขาดไปสองแต้มนะครับสองอันดับแรกสิบผืนกับสี่ผืน โอ้ ขาดไปแค่สองเท่านั้นนะครับ และในวันนี้ครับ พี เอ มสยามนะครับในที่สุดนะครับก็ได้รับเงินรางวัลทั้งหมดรวมเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ ในที่สุดนะครับโอ้โหอยู่มาถึงห้าสมัยครับนานจริงๆนะครับครั้งต่อไปจะพบกับสองทีมใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันก่อนครับกลับมาพบกับสี่ต่อสี่ได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์สี่โมงครึ่งนะครับทางช่องสามรักครอบครัวนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณนมผงดูแม็กซ์วันพลัสและทรีพลัสวัสลีนโลชั่นผสมโปรตีนนมถั่วเหลืองโมบายไลฟ์และโมเดสใหม่